ก่อนจะส่งมอบลูกค้านะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ เมื่อกี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ จะมีนะครับที่ ล้างภายในให้กับลูกค้า ส่วนคันนี้นะครับ ล้างเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คือจะล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ภายในนะครับ เราเก็บงาน ซักนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังล้างอยู่นะครับ สุภชัยกำลังล้างอยู่ นี่ครับ สภาพนะครับที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะเบอะซักพรมหมดเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เหลือลงแว็กนะครับ เราก็จะมาประกอบอย่างนี้นะครับ ลักษณะการที่จะมาทำแต่ละคันนะครับ ตัวนี้ไม่เก็บงานมาบ้างแล้วนะครับ ลูกค้าได้จองไว้แล้วนะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับ เราก็จะทำการล้างนะครับ เพื่อ จะได้รอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ ปี สี่เก้า ตัว E นะครับคันนี้ก็จบลูกค้าไปเรียบร้อย เราจะเตรียมล้างส่งนะครับ โดยสุภชัยนะครับ ของเราจะเป็นแผนกล้างทำความสะอาดภายในภายนอกนะครับ ทุกอย่างรถคันนี้ได้เดิมนะครับ ลูกค้าได้เดิมมากเลย แล้วเราก็มีเอาไปเก็บงานสีมาบ้าง ยกเว้นหลังคากับฝากระโปรงนะครับ ที่เราไม่เก็บงานนะครับ อย่างอื่นเป็นริ้วเป็นรอยนะครับ เราก็ต้องเก็บนะครับ ให้เพื่อจะให้ดูสวยงามนะครับ บางทีก็ไม่อยากเก็บแต่ลูกค้าบอกให้เก็บเราก็ต้องเก็บนะครับ อันนี้หน้าตาเดิมฝาท้ายฝาท้ายเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ หลังคาเดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าบาทนะครับคันนี้ สองแสน กว่าบาทนะครับ เราล้างอัดฉีด ไว้นะครับ เพื่อ ส่งมอบลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะได้รถที่ สะอาด อันนี้ล้างภายในมาเรียบร้อย ล้างตู้แอร์มาเรียบร้อยนะครับ หรือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสกปรกมากเลยนะครับ เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า ตัว E นะครับ ตัว E นะครับ ปี สี่เก้า นะครับ รถบ้านเดิมๆสวยๆนะครับ ก็ เราก็ถ่ายทำอยู่หลังบ้านนะครับ ส่วนหน้าบ้านก็จะอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ล้างอัดฉีดช่วงล่างนะครับ ตอนล้างเราล้างสามครั้งแล้วนะครับ รถคันนี้ล้างสามครั้งแล้ว ก้มลงนอนฉีดล้างสามครั้งแล้วนะครับ รอที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับให้ลูกค้าได้รถที่สะอาดที่สุด นะครับ เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชม ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์พร้อมทีมงาน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้นะครับผมจะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ